ใกล้ได้เวลาแล้วสินะ
ฉันไม่เข้าใจ ทำไมพวกเขาถึงส่งนายไปแนวหน้า
มันเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติยังไงล่ะ
มีเกียรติแล้วมันยังไง ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรด้วยซ้ำ
เรื่องนั้นน่ะฉันรู้ดี แต่ก็ช่วยไม่ได้ ฉันเลือกที่จะทำงานนี้เอง เพื่อมนุษยชาติ ตัวตนของเราจะต้องเป็นความลับตลอดไป ฉันฝากสิ่งนี้ไว้กับนายแล้วกัน
ทำไมนายถึงพร้อมตายขนาดนั้น
แช่งกันหรือไง ฉันแค่ให้ยืมต่างหาก ฉันจะกลับมาเอาคืนอย่างแน่นอน
ทางนี้ครับท่านครับตอบคำถามหน่อยครับตอบถามเรื่องนาฬิกาหน่อยครับท่านครับ
ช่วยสัมภาษณ์ด้วยครับ ช่วยสัมภาษณ์ด้วยครับ
ขอโทษนะคะช่วยตอบคำถามด้วยค่ะ
เอ๊ะอะไร
อ่าคือทุกคนสงสัยค่ะว่า นาฬิกาของท่านมาจากไหนคะ
ฉันแค่ให้ยืมต่างหาก ฉันจะกลับมาเอาคืนอย่างแน่นอน
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไอ้ห่าโอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย